ครับผม เดี๋ยววันนี้มาตกปลากันนะครับ เหยื่อ ROCK JIG นะครับ 20 กรัมนะครับ แล้วก็ชุดเบ็ดกาดิอุสนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองตกกันนะครับ วันนี้น้ำน่าจะลงสุดแล้วนะครับ โอ้ผ่านปลายสาย ดูแล้วครับ ROCK JIG 20 กรัมนะครับ SP01 โดนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เหยื่อตัวนี้ก็จะเป็นข้างเหลืองนะครับ มีแถบเหลืองด้วยนะครับ 20 กรัมนะครับผมปลากัดไม่ระแวงนะครับ ขนาดเหยื่อใหญ่นะครับ body คล้ายลูกปลานะครับ ธรรมดานะครับ ลูกปลาเวลาปลากัดไม่ค่อยระแวงสักเท่าไหร่นะครับ body คล้ายลูกปลาอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้ปลาครีมมานะครับ เบ็ดก็จะเป็นของกราดิอุสนะครับ ชุดแรกๆนะครับ ผมทำแล้วก็มันมีเหลืออยู่นะครับ เอามาใช้ก่อนนะครับ ก็ 3 แต้มครับ 3 แต้ม โอเคครับ ครับ โดนอีกแล้วครับ นี่ ROCK JIG ครับ นี่นะครับเหยื่อ 20 กรัมนะครับปลายังไม่ระแวงนะครับ ยังกัดนะครับ ดูแต้มที่ 4 นะครับแต้มที่ 4 นะครับแต้ม4นะครับ นี่นะครับอุ้ยขี่ไม้ฟาร์มมา นี่นะครับเหยื่อ ROCK JIG 20 กรัมนะครับ อันนี้ 20 กรัมนะครับชุดเบ็ดกาดิอุสนะครับ แล้วก็ปลากัดไม่ค่อยระแวงนะครับนี่เป็นเบ็ด single hook นะครับแล้วก็เหยื่อ ROCK JIG รหัส SP01 นะครับ ข้างเหลืองนะครับ ดูนะครับปลาไซส์เล็กนะครับ กัดไม่ระแวงนะครับ นี่มา test เองนะครับเพิ่งว่างวันแรกนะครับ โอเค ไม่ได้พาครีมมานะครับคลิปนี้หวังมาเอาปลาใหญ่นะครับ สุดท้ายได้เล่นเกมเล็กนะครับ เหยื่อเล็กไม่ได้ทำเป็นตัว test เอาไว้นะครับ ก็เลยไม่มีเหยื่อ7 กรัมนะครับ ถ้ามี7 กรัมนี่น่าสนุกนะครับ โอเคนะครับ เหยื่อ ROCK JIG นะครับ รุ่นใหม่นะครับ Speed Punch นะครับ body ลูกปลาเลยนะครับปลาไม่ระแวงนะครับ